ท่านที่สองนะคะ หมายเลข12นางสาวพิมพ์ชนกพานารักษ์หรือน้องเกรซค่ะ ร้านใหม่ไทยถาวรส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปนะคะท่านที่3นะคะ หมายเลข13ค่ะนางสาวกมลชนกพันโสภาหรือน้องโอปอราชสุโขทัยพารันส่งเข้าประกวดค่ะ ท่านที่4นะคะ หมายเลข20ค่ะนางสาวทิติมาโสภาพิชยากุลน้องโกโก้สุโขทัยอันตาส่งเข้าประกวดค่ะ ปะกันได้ค่ะเอาสิคะ ตื่นเต้นไหมคะท่านสุดท้ายที่คิดว่าจะเข้ารอบหมายเลขอะไรคะ โอ้ยเชียร์กันสุดฤทธิ์นะคะ ท่านสุดท้ายที่ได้เข้ารอบ5คนสุดท้ายสำหรับธิดาจำแรงนะคะ ได้แก่หมายเลข17นางสาวเจจิราพิพิสาน้องปุ๋ยราชสุโขทัยอันตาส่งเข้าประกวดค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอเสียงตบมือให้กระเทยจิตอาสาด้านหลังด้วยค่ะเชิญไปพักผ่อนกันนะคะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะยังมีรางวัลขวัญใจรออยู่นะคะแล้วก็รางวัลMiss Popular Vote นะคะรางวัล อะไรนะคะเดี๋ยว ขวัญใจแรงงานรออยู่นะคะ
ใช่ค่ะ เรามีขวัญใจแรงงานแล้วก็
ขอเชิญนางงามถอยหลังไปนิดนึงค่ะถอยหลังนิดนึงนะคะถอยหลังนิดนึงค่ะ39ค่ะ
มีรางวัลพิเศษรออยู่นะคะ
หยุดค่ะนะคะ สวยงามไหมคะพี่จูเลียขอคำถามเลยค่ะ
คำถามที่พี่จูเลียไม่อยู่นะคะ
คำถามค่ะคำถามค่ะ ขอเชิญซองคำถามนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการตัดสินนะคะ ในการตอบคำถามของธิดาจำแรงทั้ง5ท่านนะคะขอเชิญนางงามถอยไปอีก1ก้าวค่ะ เราจะมีคำถามอยู่5คำถามนะคะให้นางงามเลือกแล้วตอบคำถามภายในไม่เกิน1นาทีนะคะเกิน1นาทีจะถูกหักคะแนนนะคะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะใจเย็นๆค่ะ โอเค ขอเชิญท่านแรกค่ะหมายเลข12ด้านหน้าเลยค่ะ พี่จูเลียช่วยเอาไมค์ให้น้องหน่อยได้ไหมคะเดินมาตรงนี้เลยค่ะ คำถามอันแรกนะคะเป็นคำถาม นะคะ จากผู้สนับสนุนนะคะ จากผู้สนับสนุนห้างทองแม่กิมตีจิกหีแม่กินเตียวนะคะ ดิฉันจะอ่าน2รอบตั้งใจให้ดีนะคะคำถามมีอยู่ว่า x y เท่ากับ8เกี่ยวอะไรกับภาวะโลกร้อน x y เท่ากับ8เกี่ยวอะไรกับภาวะโลกร้อนเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดิฉันอยากตอบมากๆเลยค่ะ XY เท่ากับ 8 เกี่ยวอะไรกับภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ ดิฉันคิดว่า XY นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาวะโลกร้อนเลยค่ะ สิ่งที่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนมากที่สุดนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวของมนุษย์เราเองนั่นแหละค่ะ ที่มาทำลายโลกนะคะ ทำให้โลกร้อนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนที่สุดนะคะ ก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะ x y เท่ากับ8ไม่เกี่ยวอะไรกับภาวะโลกร้อนสิ่งสำคัญอยู่ที่มนุษย์เรานี่เองค่ะเขาจะตบมือให้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ ท่านต่อไปนะคะหมายเลข13ค่ะ น้องโอปอนะคะสุโขทัยพลาส่งเข้าประกวดค่ะเชิญเลือกคำถามค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ คำถามของคุณมีอยู่ว่า ถ้าคุณโดนโทษจำคุก1 ปีโดยที่คุณต้องเลือกอยู่กับผู้ต้องหา1คนคุณจะเลือกอยู่กับใครเพราะเหตุใดระหว่าง 1 ผู้ต้องหาฆ่าข่มขืนกระเทย 2 ผู้ต้องหาที่ทำร้ายกระเทย เอ้ยไม่ใช่ค่ะผู้ต้องหาที่เป็นกระเทยฟังอีกครั้งนะคะถ้าคุณโดนโทษจำคุก1 ปีโดยที่คุณต้องเลือกอยู่กับผู้ต้องหา1คนคุณจะเลือกอยู่ระหว่างใครเพราะเหตุใดระหว่างผู้ต้องหาข่มขืนกระเทยกับ2ผู้ต้องหาที่เป็นกระเทยค่ะ
กราบขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ ตัวน้องโอปอเองคิดว่านะคะ คงไม่มีวันนั้นหรอกค่ะที่น้องโอปอจะติดคุก เพราะว่าตลอดชีวิตของน้องโอปอไม่เคยกระทำความชั่วใด ๆ ทั้งสิ้น และก็ถ้าเกิดว่าน้องโอปอได้ถูกจำคุกจริง ๆ น้องโอปอขอเลือกที่จะอยู่กับบุคคลที่เป็นกระเทยค่ะ เพราะว่าบุคคลที่เป็นกระเทยนั้นจะได้เข้าใจของเราค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นกระเทยเหมือนกัน นี่แหละค่ะก็ เราก็ต้องหาคนที่เข้าใจเราแล้วก็รู้ในสิ่งที่เราเป็นรู้ในสิ่งที่เราอยากได้รู้ในสิ่งที่เราชอบไม่ชอบขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับน้องโอปอนะคะ เชิญค่ะท่านต่อไปนะคะหมายเลข20ค่ะ น้องโกโก้ค่ะเชิญค่ะ รับไมค์ก่อนค่ะธิดาชาวสวนเก่าเหรอคะ สวยค่ะเลือกค่ะ ได้คำถามหมายเลข4นะคะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าโลกนี้เหลือคนพิการกับทอมคุณจะเลือกอยู่กับใครเพราะเหตุใด ถ้าโลกนี้เหลือคนพิการกับทอมคุณจะเลือกอยู่กับใครเพราะเหตุใด
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำถาม ถ้าเป็นน้องโกโก้แล้วน้องโกโก้ขอเลือกอยู่กับคนพิการค่ะ เพราะว่าน้องโกโก้อยากทำความดี อยากตอบแทนความดี อยากช่วยเหลือเขา สิ่งที่เขาทำไม่ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วยเหลือคนพิการนะคะหญิงไทยมากเลยค่ะน้องโกโก้ ท่านต่อไปนะคะหมายเลข17ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่มเล่นน้ำกันแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ใช้กล้องคาเมล่านะคะจะต้อง
ค่ะ
ระมัดระวังกล้องของท่านให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
จะมีการเล่นน้ำนะคะกล้องคาเมล่าระวังให้ดีนะคะ
น้ำเข้ากล้องของท่านนะคะ กล้องของท่านอาจจะเสียนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเริ่ม เล่นน้ำกันแล้วนะคะตอนนี้รถ119นะคะกำลังเตรียมแล้วนะคะประมาณเราจะเริ่มเล่นประมาณ 5 นาทีค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะไม่ต้องตื่นเต้นค่ะเขายังไม่ฉีดค่ะเขาไม่ต้องหนีค่ะเขาไม่ได้ฉีดค่ะไม่ต้องหนีค่ะไม่ต้องหนีค่ะเขาไม่ได้ฉีดหรอกค่ะแค่ระวังไว้เขาเล่นฝั่งนู้นค่ะนู่นฝั่งสะพานลอยนู่นค่ะฝั่ง
ไม่ต้องหนีนะคะไม่ต้อง หนีนะคะพี่เสือยังอยู่
예.
เรานั่งอยู่ค่ะ
잠시 후 4시 정각에 뒤에 보이는 소방차에서 하늘로 물이 쏟아질 예정입니다. 송크란 축제 하이라이트인데요. 한국 분들 혹시 카메라나 젖으면 안 되는 물건이 있으신 분들은 감춰주시기 바랍니다. 여기 전체적으로 물이 쏟아질 예정입니다. 예, 대비하시기 바랍니다. 4시 정각에 예, 물을 뿌리도록 하겠습니다.
โอเคค่ะสำหรับคำถามของหมายเลข17นะคะพี่จูเลียรบกวนขอไมค์นิดนึงค่ะ โอเค ถ้าคุณเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์แล้วคุณถูกลวนลามคุณจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องคุณครูอังคณาหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าคุณเล่นน้ำสงกรานต์ แล้วถูกลวนลามคุณจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องครูอังคณาหรือไม่เพราะเหตุใด
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม ถ้าดิฉันเล่นน้ำสงกรานต์ดิฉันจะไม่ไปฟ้องครูอังคณาค่ะ เพราะว่า ดิฉันจะใช้ในการตัดสินของตัวเอง การตัดสินใจของตัวเอง การเล่นน้ำสงกรานต์ให้ถูกวิธีก็คือการ สาดน้ำใส่กันและปะแป้งธรรมดาค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันอยากให้คนไทยทุกคนคิดดีพูดดีทำดีเป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพหรือพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ดีที่สุดยืนอยู่กับตัวเองนะคะท่านสุดท้ายค่ะน้องจีจี้ค่ะเหลือหมายเลข2นะคะดิฉันอ่านเลยนะคะ
ไม่ต้องจับเลยนะคะ
สำหรับคุณจีจี้นะคะได้คำถามที่มีอยู่ว่า คุณพี่จูเลียช่วยหน่อยได้ไหมคะสำหรับคำถามนี้ค่ะ มันยากดิฉันอ่านไม่ออก
คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ว่าต้องใช้ภาษา อีสานโดยเฉพาะเลยนะคะ ฟังนะคะ ควายมีหลายความสำคัญกับประเทศไทยจังใด ถ้าเกิดควายสูญพันธุ์คุณสิทำจังใด
ถ้าคุ้ยสูญพันธุ์เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม ถ้าเกิดว่าอย่าไปลงพงพันพงพันพี่น้องเก้าอย่าไปหลงโคตรเปียหลงไปย่องผู้เป็นดี ก็คือว่าเฮานี่อย่าไปทิมไปปากันถ้าเกิดว่าคนอีสานบ้านเฮาฮักกันแพงกัน จังนั่นก็จึงการดำรงพันธุ์ต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงตบมือให้กับนางงามทั้ง5ท่านด้วยค่ะกลับไปพักก่อนค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ธิดาสงกรานต์ทั้งหมดด้วยนะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะดิฉันขอ คะแนนของ5ท่านสุดท้ายที่ได้รับด้วยนะคะ
ขณะนี้นะคะเราจะเริ่มฉีดน้ำทันทีนะคะ 물 뿌리주세요 지금 물 뿌리주세요
เชิญเลยค่ะนางงามเดินออกมาเลยค่ะนางงามค่ะ ขอคำถามของฝ่ายหญิงด้วยค่ะเชิญค่ะเชิญด้านหน้าค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเริ่มฉีดน้ำนะคะไม่ต้องวิ่งหนีนะคะไม่ต้องวิ่งหนีนะคะ นี่คือไฮไลท์ของประเทศไทยเรานะคะเพราะว่าเราไม่มี น้ำอย่างที่ประเทศไทยเรานะคะเราจะต้องทำลักษณะอย่างนี้นะคะ
คำถามค่ะ น้องบิ๊กน้องบิ๊กบิ๊กจ้าพี่ขอคำถามจ้ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ชุ่มชื่นไปกับสายน้ำสายลมแล้วก็แสงแดดในวันนี้ด้วยนะคะ เราจะใช้เวลาฉีดน้ำประมาณ5นาทีเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะกับการฉีดน้ำของ119นะคะ
ระหว่างนี้นะคะใครจะมอบดอกไม้ให้กับนางสงกรานต์ขอเชิญมอบได้เลยค่ะ
น้องๆนางสงกรานต์นะคะช่วยตูดมาทางนี้หน่อยค่ะทางนั้นจะตกเวทีนะคะ
ขยับมาหน่อยค่ะขยับมาค่ะขยับมาค่ะไม่ใช่ค่ะขยับมาด้านข้างค่ะขยับมาด้านข้างค่ะ
มาทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ไม่ค่ะลูกไม่ค่ะไม่ค่ะโอเค ระหว่างนี้มอบดอกไม้ได้เลยนะคะเราจะมีเวลา5 นาทีสำหรับมอบดอกไม้ให้กับนางงามทุกคนนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะคัดเลือกนะคะเหลือแค่5ท่านเท่านั้นนะคะจะเป็นใครนั้นนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถมอบดอกไม้ให้กับนางงามของเราได้นะคะ
โอเค หมดเวลามอบดอกไม้ค่ะ
ผู้ที่เข้าประกวดนะผู้ที่เข้ารอบนะคะเราจะประกาศผู้ที่เข้ารอบเลยนะคะ